สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Noise Reduction ใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนจบนะครับ ก็มีคนสนใจถามเข้ามามากมายนะครับ หลังจากที่ออกไปเมื่อ 2 EP ที่แล้วนะครับ ว่าจะต้องตั้งค่าตัวเลขเท่าไหร่ลด noise ใช้ค่าเท่าไหร่ดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการลด noise เนี่ยเราไม่สามารถใช้ค่าใดค่าหนึ่งสำหรับทุกคลิปได้เลยนะครับ ส่วนว่าเราจะใช้อะไรมาเป็นตัวตัดสินไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 EP 2 และก็ EP 3 ในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 EP 2 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับก็ขอให้ช่วยกันติดตามนะครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าฟังก์ชันการลด noise จะทำงานเต็มรูปแบบได้กับ DaVinci Resolve Studio เท่านั้นนะครับก็ท่านที่ใช้เวอร์ชันฟรีนะครับเมื่อเปิดเข้าไปแล้วก็ทำงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับแต่ก็ยังสามารถทดสอบได้ปกติครับเพียงแต่จะติดลายน้ำด้วยนะครับเมื่อทำการ render ออกไปแล้วก็เรามาลองกันเต็มรูปแบบกับเวอร์ชัน Studio กันดีกว่านะครับแล้วครับเราลองมาดูในตัวของ DaVinci Resolve นะครับในหน้า Color นะครับผมเข้ามาในหน้านี้เลยผมใช้คลิปจากของ DaVinci Resolve นะครับที่ให้มานะครับผมก็ไปที่หน้าสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Motion Effect นะครับจริงๆตัวนี้ยังไม่ได้บอกว่าเป็น Noise Reduction นะครับจริงๆคือ Motion Effect เขาเอาความสามารถ 3 ตัวมาไว้ด้วยกันก็คือ temporal NR นี่คือ noise reduction นะครับ spatial NR คือ noise reduction แล้วก็มี motion blur ครับซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับการลด noise นะครับแต่เป็นวิธีการคำนวณในคลิปแบบเดียวกันเขาเลยเอามาไว้ด้วยกันนะครับแต่เราจะสนใจอยู่ 2 ช่องนะครับก็คือ temporal NR และ spatial NR นะครับ temporal NR ก็คือที่เราจะดูกันตั้งแต่อันแรกนะครับก็คือเฟรมการคำนวณของคลิปนะครับเขาจะนำคลิปกี่คลิปมาคำนวณและเฉลี่ยค่าด้วยกันนะครับเพราะว่าในการขยับของคลิปไปทีละเฟรมนะครับใน noise แต่ละจุดที่ขยับไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นยิ่งเฟรมมากก็จะยิ่งมีความละเอียดมากขึ้นนะครับผมจะใช้แค่ 2 เฟรมนะครับสำหรับภาพนี้นะครับตัวต่อไปก็คือ motion estimate type นะครับก็คือวิธีที่จะตรวจสอบการเคลื่อนไหวในภาพนะครับในคลิปก็จะมีการตรวจสอบอยู่ 3 แบบก็คือ fast better แล้วก็ none นะครับก็ faster ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ better นี่ก็จะคุณภาพดีกว่า none ก็คือจะไม่ตรวจสอบเลยเขาจะไม่เช็คเลยว่าตรงไหนที่มีการเคลื่อนไหวนะครับก็คือจะทำไปทั้งภาพในที่นี้ผมจะเลือกเป็น better นะครับเพื่อจะเช็คที่ดีที่สุดนะครับต่อไปคือ motion range นะครับก็จะมี 3 ตัวคือ large medium small นะครับตัวนี้ก็จะหาความเร็วที่เหมาะสมนะครับที่วิเคราะห์หา motion blur และก็จะกัน motion blur นั้นออกจากส่วนที่จะทำเป็น noise นะครับก็ไม่ให้ motion blur กระทบนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ผมจะตั้งเป็น small นะครับเพราะว่าในภาพนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวที่เร็วมากนะครับก็เคลื่อนที่ช้าๆเราก็ใช้ small ให้มันเหมาะสมกันนะครับตัวต่อมาก็คือ Luma and Chroma ตัวนี้เขาทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือเราปรับมันสามารถจะลิงก์ไปด้วยกันนะครับ ถ้าเราอยากให้ แยกออกจากกันก็กดลูกโซ่ตรงนี้ออกนะครับ ก็ไว้ใช้ดูว่าภาพนี้จริงๆ ภาพนี้ก็มีทั้ง Luma ก็คือ Noise ในส่วนของขาวดำแล้วก็ส่วนสีนะครับ ทีนี้ผมจะลิงก์ไว้ให้ไว้ด้วยกันนะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่สัก 5 หรือ 6 ประมาณนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกตัวนี้ได้แล้วครับ ลองไปเปิดตัวนี้มานะครับ ก็คือ Highlight แล้วก็ Highlight Difference นะครับ สังเกตนะครับ ผมจะซูมให้ดู ครับผมปิดเปิดอีกทีนะครับ ตัวนี้ผมจะ ทำอยู่ประมาณท้ายๆคลิปเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเราจะเห็นส่วนที่เป็นตึกแล้วก็ชิงช้าสวรรค์แล้วก็ตัว noise ด้วยนะครับ ผมปิดเปิดตัวนี้อีกที สังเกตนะครับที่จุดๆนี่คือ noise นะครับ ถ้าเราเร่ง ผมเร่งจนให้เห็นชัดนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันจะเข้ามา กินเข้าไปในส่วนของภาพ detail ของภาพแล้วนะครับ ก็วิธีก็คือให้เปิดตัวนี้มาตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับ ในการที่เราจะ ดึงอยู่แค่ให้ noise ทำงานอยู่กับ noise เท่านั้นนะครับ ไม่ รบกวนเข้ามาในภาพนะครับ ผมจะดึง จน เกือบเกือบเห็นโครงสร้างของ detail ในภาพครับ ก็ประมาณ 10 11 12 ประมาณนี้ครับ หรือถ้าดึงมากขอบมันจะ ไม่ชัดนะครับ ตัวถัดไปก็คือ motion นะครับ motion นี่จะเป็นค่าที่วัตถุเคลื่อนไหวนะครับ จะถูกกันไม่ให้มากระทบกับการใส่ noise นะครับ ถ้าค่าน้อยก็จะกินที่เยอะหน่อยนะครับ ถ้าค่าสูงก็ใช้กับภาพที่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนที่ในภาพ ในภาพนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเคลื่อนที่นะครับ เราสามารถ ดึงมันไปได้นะครับ สังเกตมันก็จะ มีผลนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 นะครับ ตัวนี้สังเกตตัวนี้ก็น่าจะทำอยู่ที่ส่วนของ noise นะครับ เราลองปิดเปิดตัวนี้ดู ครับก็ noise ก็จะลดลงไปเยอะเลยนะครับ ที่ท้องฟ้านี่ noise หายไปเกลี้ยงเลยนะครับ ก็เรามาดูตัวต่อไปคือ Spatial NR นะครับ Spatial NR นี่จะเป็นการจัดการ noise ในจุดที่ตัว Temporal NR ทำไม่ได้นะครับ ก็เป็นจุดเล็กๆนะครับ จุดเล็กๆ เราก็จะใช้ตัว นี้เข้าช่วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว Temporal NR ก็จะทำหน้าที่ได้ เกือบครบสมบูรณ์นะครับ เราลองมาดูกันครับว่า ตัว Spatial NR มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี อันแรกก็คือโหมดนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับความเร็วแล้วก็คุณภาพของ Final Output นะครับ ก็ถ้า Enhance ก็คือดีสุดนะครับ แล้วก็ผมจะตั้งที่ Enhance นะครับ Radius ก็คือพื้นที่ของภาพที่จะนำมาวิเคราะห์นะครับ ถ้าพื้นที่ใหญ่ large ก็จะแม่นยำนะครับ แต่ก็กินกำลังเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมใช้ medium แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็ปรับค่าความหนักเบาของเอฟเฟกนะครับ ก็ลองดึงดูนะครับ อันนี้ผม ดึงเพิ่มแล้วก็เปิดปิดตัวนี้ดูนะครับ สังเกตว่า noise ก็จะลดลงไป เยอะมากเลยนะครับ ก็ ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ ในตัวลด noise ของตัว DaVinci Resolve นะครับ ก็ค่าทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ ก็เหลือ blend ก็เป็นการคล้ายๆ opacity ครับ ก็คือถ้าเกิด blend 100เลยก็คือไม่เกิดเอฟเฟกต์ถ้า blend กลางๆ ก็คือเอาเอฟเฟกต์คืนกลับมาบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะไม่ blend นะครับ เพราะเราจะเห็นจากตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราทำการ ใช้ตัวนี้ช่วยอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของการลด noise ไม่ยากเลยนะครับ ก็ถ้าเราใช้ตัว Software Studio ก็ทำงานได้ง่าย ๆนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปอาจจะลองนำตัว plug-in ตัวอื่นที่ลด noise นะครับ แล้วเรามาเทียบดูกับตัว DaVinci Resolve นะครับ ก็ถ้าได้ความยังไงเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปให้ดูอีกครับ ก็อย่างไรก็ฝากกดติดตามครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีdetail อะไรก็ผมจะโพสต์ไว้ใน description ข้างล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ จบ EP 3 Noise Reduction เพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ